Traveling to Nepal.
เนปาล อยากอยาก แซงทำ เล่นลิงก็ดีนะ
A better world is possible today.
Look, Mom, I'm an Overwatch agent.
เกนจิ เอ็กโค โอเค
Continuing damage increase.
Doctor Liao told me of her journey here. It is strange to see it with my own eyes.
Five, four, three, two, one. Round one. Capture the objective.
Greetings.
Weapon system optimized.
อ่าผมเข้าทางนี้แล้วกัน เพื่อมาดูตรงนี้
Over there!
ฟาร่าฟาร่า มาไง เฮ้ยเฮ้ยเกนจิลึกไปป่ะน่ะ ใส่ทะลุโล่เว้ย ไอ้แค่นี้แหละถอย บินกลับมาบินกลับมามือซี่มือซี่ ไม่ได้เลยเว้ย เดี๋ยวรับเดี๋ยวรับเดี๋ยวรับ อยู่ด้วยอยู่ด้วยมารับแล้วเนี่ย โหต้องโดดว่ะ เก็บ going I'm going ไปยืนอยู่แถวนี้แล้วกันเพื่อนเพื่อนน่าจะเข้าไปแล้วใช่ไหมบอกที ถ้าไม่มีก็ต้องเข้ามา ปล่อยโอ้ไม่ตาย มาซี่มาซี่ขามไปแล้วขามไปแล้วโอ้โหชิบหายมาซี่โดนต่อย ถอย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  โอ้ยังโดนกูอีกเหรอเนี่ย ต้องออกว่ะ โอ้โหสามเอ็ด ตายแล้วเว้ย
I feel great.
บางทีมันยืนไม่ได้เหรอเนี่ย ยืนหน่อยยืนหน่อย ตายอยู่เลย เฮ้ยฮิวฮิวจ๋า ขอฮิวหน่อยไหม โหไม่รอไม่รอเลยเหรอ ตายเฉย บัตรเออจะเล่นเมอร์ซี่ กันหน่อย
Step right
เข้าเมอร์ซี่อนาใช้สลีปไปแล้ว สวย
Bet you didn't expect that from a scientist.
โอ้โหจะได้ พี่แอดยืนไม่ได้เลยว่ะเกมนี้ ตอนแรกพี่เขาเล่นตัวอะไรอยู่มันน่าจะเอ็กโควะยืนไม่ได้เลย ฟาร่าเข้านี่ไปเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยยืนแย่อย่างนั้นก็ตายไหม นี่ผมเข้าแล้วผมเข้าเกมจีเกมจีไม่น่าปิดเด่น โอ้โหมันริวจีนว่ะ ตายได้นะ โอ้โหเขาชุบอนาได้ โอ้ไม่ได้เลยว่ะเฮ้ยไม่ชุบอีก โอ้โห ยื้อได้ไหมล่ะ ตายดีอย่างเงี้ยไม่เหลือ
Progress is still progress.
อืม แพ้ไปแล้ว โอ้ไม่ตายคุณที่ไปอยู่ เก้าสิบแล้วต้องเข้าแล้วนะ เออ โอ้เจ็บจัด โอ้โหเพิ่งมีอันติว่ะ
First round lost.
พี่แอดยืนไม่ได้จริงๆนะเนี่ยคือ damage พี่แกต่ำมากพี่แกไม่ได้ใช้ ulti สักครั้ง
Score zero to one.
เจอ
No unnecessary risks.
คือผมอยากถามว่าแบบเขามีปัญหาอะไรเขาโดนใครเข้าอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่แกตายแล้วพี่แกยืนไม่ได้เลย ละมัดตา
Five, four,
พี่แกเปลี่ยนลิ้นแล้ว ไม่คุยก็จบเลย
one. Round two. Capture the objective.
Can't afford to lose another. Everyone, buckle up.
เข้าเบอร์ซี่ได้แล้วเนี่ยเบอร์ซี่ตายผมโดน ฮิวหน่อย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  เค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 เอาที่เอาที่ นี่ไงสัตว์ เกนจิวันเกนจิวันเกนจิวันนะผม ไม่ไม่หวันแล้วเมอร์ซี่ผมไปฮิว ไม่ให้ทีมฮิวมีทันท่วงทีจังอะครับ มันใช้สลีปไปแล้ว โอ้โหตายดิ เฮ้ยอะไรจะตายโอ้โหไม่ตาย เมอร์ซี่จะตายโอ้โหโดนโดนลุมต่อยว่ะฮิวหน่อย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 โอ้โห ตาย ไม่เลวไม่เลวฟอร์สให้เรามาตามเขาเปิดเอาไปแล้ว เฮ้ยเนี่ยพี่แกพี่แกพลิกมาทำประโยชน์เลย เหมือนพี่แกเล่นแอดไม่ได้นี่แหละแล้วฝืนเล่น ผมมีอันตีแล้วผมต้องไปโป๊กแล้วไปโป๊กแค่แบบโอเค โอเคโอเคเขาเห็นเราแล้ว โอ้ผมโดนดึงเลยเว้ย ใช้ปัดไปแล้ว สลีปไม่โดน ซ้ายอันนาซ้าย แหม่ แบ็ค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  โอ้แต่วันนี้เกนจิไม่ได้ ใครอยู่ข้างหลังอะ สวยโป๊กสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมเล็งเมอร์ซี่ก่อนเลยผมมีอันติผมน่าจะเข้าลึกได้ สวยตายแล้ว ดิสวย จะฟันกูอย่างเดียวจริงดิ โอ้โห suffer as I deserve โอ้โห นี่คุณพี่จะใส่ผมหลายอย่างเกินไปปะเนี่ย เฮ้ยถ้าชุบผมได้นี่สวยโคตรเลยนะเนี่ยเมอร์ซี่เอาหน่อยเอาหน่อยไม่ได้ว่ะ
Challenging, but anything worthwhile usually is.
ได้แล้วเนี่ยตาเนี่ยมาดีจัดจัด พี่แกพลิกพลิกมาแบกเลยว่ะ เหมือนพี่แกอยาก เหมือนพี่แกเป็น main โซเจนและอยากเป็น main แอนเพราะแบบมันเป็นตัว meta คู่กันในตอนนี้
Score one to one.
ซิมว่ะคือพอยหน้าพอยหน้าเจอซิม เพราะซิมซิมตรงพอยพอยตรงนี้นี่เอง
Hey, Kiriko, do you do a lot of office work?
ผมได้ซาเลียดีไหมวะ
We will crush them.
โอ้ ซาเลียแอบ buff อะไรหน่อยๆหรือเปล่าวะ
Online. Let's run them over.
ทำไมรู้สึกแบบ ทำไมผมรู้สึก cooldown bubble มันดูไวขึ้นเหมือนกลับมาเป็นแบบตอนแรก จากที่ไม่มีคนเล่นเลย ตอนนี้ผมเริ่มเห็นคนกลับมาเล่นซาเลียกันเยอะมากไม่รู้ทำไม
Round three.
ผมลองเล่นแล้วก็โหดดีนะ
This is our final chance. We can do this.
ชิคิริโกฮิวเยอะจัด ฟาร่าวะ โอ้ยพี่แกลึกไปเปล่าเนี่ยโอ้ไม่มีเพราะว่าเซิร์ฟตัวเองละอย่างนี้ แพ้แล้วเนี่ยอะไรครับ ริปเปอร์ก็ยิงอยู่ได้ดูตัวเอง ไม่ได้วะ ลึกว่ะ สวยสวย ผมเริ่มแรงแล้ว พี่บินไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอใจเย็น มีแก๊ปผมมีแก๊ป ใครโดนยิงอยู่เนี่ยบอกดี พลังงานลงไวมาก ทันคนเดียวคนเดียวโอ้ชิตโอ้โหมัน hammer down แล้วแบบมัน hammer down แล้วไอ้นี่ไงปาติสเปิดหน้าต่างก็ยิงโคตรแรง
In the same snare.
โอ้โดนดีอย่างเงี้ยไม่เอาจังลงจังเล็ดเลยมาเลยวะเนี่ยมันจะเจาะเลยไหมเนี่ยคือตัวผมก็มี ulti ผมก็ยังไม่ค่อยอยากเปลี่ยนริปเปอร์ริปเปอร์อะไรคือหนาชีพหายตายดิโอ้โหหยุดไม่ทันจุบดิโอ้ลิสามาวะไม่โผล่แล้วเหรอจ๊ะนะครับปลายตายมึงบีบีเฮียเฮียสวยแบททิโดแบทโดอุ้ยเหี้ยผมหอกไม่โดนร้อยโดนเวทชนะเฉยนี่ไง
Nice. Keep it up.
จีจีครับ
Play of the game.
เอ